พวกเรา ใครไม่เคยฟังหลวงพ่อเทศน์บ้างมีไหมใครไม่เคยเลยมีไหม เดี๋ยวจะได้กะถูกว่าจะเทศขนาดไหน บางทีเทศยากไปก็ไม่ดี เทศง่ายไปก็ไม่ดี เรามาศึกษาธรรมะนะ มาเรียน ไหนๆก็เข้าวัดบูรแล้ว หลวงปู่ดูล สิ้นไปเกือบสามสิบปีธรรมะของท่านยังดำรงอยู่ ธรรมะของท่านไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย สิ่งที่ท่านสอนกว้างขวางลึกซึ้ง เป็นบุญของคนไทยอีสานโดยเฉพาะคนทางสุรินทร์ ได้ครูบาอาจารย์ที่เหมือนดวงประทีป สว่างไสว แต่คนรุ่นหลังๆก็เริ่มลืมท่านไปบ้าง หลวงพ่อไปไหนก็พูดถึงท่านเรื่อยๆอย่างน้อยเรา เคารพท่าน นึกถึงบุญคุณของท่าน อุตส่าห์สั่งสอนเรามา ได้ดิบได้ดีขึ้นมาก็เพราะท่าน พยายามดำรงธรรมะที่ท่านสอนเอาไว้เอามาบอกต่อพวกเราบางคน ไม่มีโอกาส ที่จะฟังธรรมะของท่าน คนมักจะคิดว่าหลวงปู่ดูลสอนแต่เรื่องจิตจริงๆไม่ใช่ ลูกศิษย์ท่านมีสารพัด ดูกายก็มีนะดูจิตก็มี หลายแบบ ที่หลวงพ่อรู้จักรู้จัก บางองค์ท่านจะพิจารณาผมก่อน พิจารณาผมอยู่เส้นเดียวหลายเส้นก็ไม่ได้นะต้องเส้นเดียว บางองค์ท่านก็ดูกระดูก อย่างหลวงพ่อมาเรียนท่านท่านให้ดูจิตท่านเห็นว่าเราเป็นคนเมือง กรรมฐานที่มันเหมาะกับคนในเมืองนะคนสมัยใหม่ ทำงานที่คิดทั้งวัน จะให้เรานั่งสมาธิวันละหลายๆชั่วโมงที่นั่งไม่ไหวใจเราฟุ้งเต็มที่อยู่แล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็ตะลีตะลานไปทำงานทำงานก็เหนื่อยทั้งวัน กลับมาค่ำๆให้นั่งสมาธิหลายๆชั่วโมงนั่งไม่ไหวไม่เหมือนพระนะ ถ้าพระเรียนกรรมฐานก็เรียนนั่งสมาธิให้เยอะหน่อย โยมมันเรียนอย่างนี้เรียนลำบาก มากราบหลวงปู่ครั้งแรก เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วเข้าไปกราบท่านกุฏิท่านอยู่ตรงนี้เลยโบสถ์ไปทางโน้น ไปถึงก็กราบเรียนท่านหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติ ท่านไม่พูดนะ ก็นั่งหลับตาเงียบๆไปเกือบชั่วโมง ท่านลืมตาท่านก็สอน การปฏิบัติไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง ท่านสอนหลวงพ่อให้ดูจิตตนเอง ทำไมท่านสอนมานึกดูทีหลังท่านฉลาดนะท่านแหลมคมจริงๆหลวงพ่อภาวนามาตั้งแต่เจ็ดขวบนั่งสมาธิทุกวันทุกวันแต่เดินปัญญาไม่เปลี่ยน เคยได้ยินครูบาอาจารย์สอนให้พุทโธแล้วพิจารณากายลองพิจารณากายดู ดูผมนะดูแป๊บเดียว มันสลายไปเห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะแป๊บมันสลายไปเห็นหัวกะโหลก ดูหัวกะโหลกนะอันนี้เห็นหัวขาดไปเลย ดูกระดูก อันนี้เห็นกระดูกทั้งตัวดูไปแป๊บเดียวมันระเบิดไปหมดเลย กลายเป็นแสงสว่างไป เราไปต่อไม่เป็นแล้วไม่รู้จะภาวนาอย่างไรมันตันอยู่แค่นี้นะแล้วก็เวลาจะมาพิจารณากายรู้สึกไม่สนุกเลย รู้สึกไม่คับแคบ ไม่ถูกจริตนั่นเอง นี่พอมาเจอหลวงปู่หลวงปู่ท่าน ฉลาดแหลมคมสอนแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันท่านคงดูแล้วว่า หลวงพ่อนี่เป็นพวกคนในเมือง วันๆเราทำงานที่ใช้ความคิดมากมาย งั้นถ้ากรรมฐานอะไรที่เหมาะกับคนช่างคิด ก็คือการดูจิตดูใจของตัวเองนั่นเอง อันนี้ตรงกับในตำราอภิธรรมเลยนะ ท่านไม่ได้เรียนอภิธรรมหรอกนะหลวงพ่อเดาเอานะท่านคงไม่ได้เรียนหรอก แต่ท่านภาวนามา ความรู้ความเห็นของท่านนั้นแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งจริงๆมาลงกันกับตำราอภิธรรม ในตำราอภิธรรมเนี่ยจะสอนจริตนิสัย ของการปฏิบัติไว้สองจริต จริตในการทำวิปัสสนาเนี่ยมีสองจริตแต่คนทั่วๆไปไม่ค่อยรู้จัก เรามักจะได้ยินแต่เรื่องราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตพวกนี้เคยได้ยินไหม พุทธิจริตวิตกจริตสัทธาจริตพวกนี้เคยได้ยินจริตหกอย่างเนี่ยเป็นจริต เอาไว้เลือกอารมณ์ที่ใช้ทำสมถะกรรมฐานทำความสงบ ถ้าคนไหนขี้โมโหก็มาเจริญเมตตาก็สงบง่าย ทำธรรมะที่ตรงข้ามกันโมโหมากก็เจริญเมตตา พอความเมตตาเกิดโทสะก็หายไป หรือราคะมากก็มาพิจารณาปฏิกูลพิจารณาอสุภะ แต่จิตใจสลดสังเวชเห็นไม่สวยไม่งามร่างกายไม่สวยไม่งามจิตก็สงบจากราคะ ถ้าฟุ้งซ่านมากก็มาทำอานาปานสติหายใจออกหายใจเข้าด้วยความรู้สึกตัว รู้สึกตัวอยู่ก็ไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้จริตเหล่านี้เราไม่ทำสมถะกรรมฐานจริตในการทำวิปัสสนากรรมฐานมีสองจริตนะ จริตอันหนึ่งชื่อตัณหาจริตจริตหนึ่งคือทิฏฐิจริต ตัณหาจริตนี่มันเป็นจริตที่เหมาะ คือคนที่มีตัณหาจริตคือพวกรักสุขรักสบายรักสวยรักงาม อย่างพวกเราบางคนนะวันวันหนึ่งอยู่หน้ากระจกนานมากเลย ส่องแล้วส่องอีกนะ เดี๋ยวได้โอกาสคนเผลอๆแล้วก็ควักตลับแป้งออกมาส่องกระจกอีก เนี่ยพวกรักสุขรักสบายรักสวยรักงาม กรรมฐานที่เหมาะกับคนพวกนี้นะคือการดูกาย เพราะร่างกายมันสอนให้เห็นเลยไม่สุขไม่สบายไม่สวยไม่งาม จริตนิสัยอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเมืองคนช่างคิด วันๆทำงานด้วยความคิดตลอดเวลา คิดเก่ง เรียกว่าพวกทิฏฐิจริตเจ้าความคิดเจ้าความเห็น กรรมฐานที่เหมาะกับพวกเจ้าความคิดเจ้าความเห็นคือการดูจิต ดูจิตดูใจของตัวเองเพราะในจิตใจของเรามันจะสอนให้เห็นเลย มีแต่ของบังคับไม่ได้นะ จิตใจเราจะสั่งมันสั่งให้ดีมันก็ไม่ดีด้วยห้ามชั่วมันก็จะชั่ว สั่งให้สุขมันก็ไม่สุขนะห้ามมันทุกข์มันก็จะทุกข์ เนี่ยมันมันใจนะมันถ้าเราคอยรู้คอยดูจิตใจของเราเราจะรู้มันบังคับไม่ได้ห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้เลย เราจะไปบังคับใจของคนอื่นก็ทำไมใจของเราเรายังบังคับไม่ได้เลย ความเจ้าความคิดเจ้าความเห็นอะไรมันจะค่อยๆลดลง รู้เลยว่าถ้าเรายึดถือในความคิดความเห็นของตัวเองยิ่งยึดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ใจจะค่อยๆคลายเป็นกรรมฐานที่ดัดนิสัยพวกคิดมาก เนี่ยหลวงปู่ดูลไว้สอนหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนในเมือง ทำงานก็ทำงานใช้ความคิดมันไม่ได้ทำไร่ไถนาอะไร รับเงินรับราชการทำงาน ท่านให้ดูจิตดูใจตัวเองเป็นกรรมฐานที่เหมาะ พอเราหัดมาดูจิตดูใจตอนหลังก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น จะมาหัดดูจิตดูใจนะถ้าดูจิตเป็นนะ เราจะมีศีลนะ ถ้าดูจิตเป็นเราจะมีสมาธิถ้าดูจิตเป็นเราจะได้ปัญญา แล้วถ้าดูจิตนะจะได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญา ถ้าศีลสมาธิปัญญาของเราครบถ้วนบริบูรณ์วิมุตติก็จะเกิดขึ้นความหลุดพ้นจะเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับไป ตั้งแต่เกิดโสดาปัตติมรรคขึ้นไปจนถึงอรหัตมรรค งั้นเรามาหัดมาเรียนคำว่าดูจิตดูจิตนะให้สมกับที่เรามาฟังเทศน์ในวัดของหลวงปู่ บางคนไปตั้งฉายาท่านนะว่าเป็นอะไรนะเทพเจ้าแห่งการดูจิต หรือปรมาจารย์แห่งการดูจิตท่านไม่ใช่เทพเจ้านะเทพเจ้าต้องไหว้ท่านนะ ท่านภาวนาของท่านขนาดนั้น เรามาหัดดูจิตดูใจของตัวเอง ดูยังไงให้มีศีล คนทำผิดศีลห้าได้เพราะอะไรนึกออกไหม เพราะกิเลสมันครอบงำจิต คนจะฆ่าเขาจะตีเขาจะทำร้ายเขาจะด่าเขาเพราะโทสะมันครอบงำจิต คนจะประพฤติผิดศีลผิดธรรมจะขโมยเขาลักเขาอะไรอย่างนี้ เป็นชู้กับเขาเพราะราคะมันครอบงำจิต กินเหล้าเมายาขาดสติโมหะจะครอบงำ งั้นคนเราทำผิดศีลได้ เพราะกิเลสมันครอบงำจิต แต่ถ้าเมื่อไหร่นะพวกเรารู้ทัน กิเลสอะไรเกิดขึ้นที่จิตคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันรู้บ่อยๆไม่ต้องไปห้ามมัน เพราะว่าจิตเป็นอนัตตาสั่งมันไม่ได้กิเลสก็เป็นอนัตตาสั่งไม่ให้เกิดไม่ได้ ไม่มีใครห้ามกิเลสไม่ให้เกิดนะห้ามไม่ได้หรอก ไม่มีใครสั่งจิตบอกอย่าให้มีกิเลสสั่งไม่ได้ ทั้งจิตทั้งกิเลสตกอยู่ใต้ สภาวะที่เรียกว่าอนัตตามีลักษณะเดียวกัน คือไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใคร แต่เราจะทำไงดี ต่อไปนี้นะถ้ากิเลสอะไรเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเราเราคอยรู้ทันไปบ่อยๆพวกเรารู้จักโกรธไหม ใครเคยโกรธบ้างยกมือซิมีไหม โอ้พวกที่โกรธเยอะ พวกที่เหลือเนี่ยพระอนาคามีไม่โกรธแล้ว ใช่หรือ พวกไม่ยอมรับสารภาพก็มากกว่า ความโกรธพวกเรารู้จักโลภเรารู้จักไหมโลภอยากได้โน่นอยากได้นี่ ใครเคยอยากได้โทรศัพท์มือถือไหม มีไหมอยากได้อยากได้มอเตอร์ไซค์มีไหมรถเครื่องอยากได้รถยนต์ อยากได้บ้าน อยากได้เมีย มีแล้วก็อยากได้อีกนะความอยากไม่มีที่สิ้นสุดหรอก พระเจ้าบอกนัตติตัณหาสมารตีห้วงน้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ถ้าความอยากมันเกิดขึ้นเรารู้ไม่ทันนะความอยากยังครอบงำใจเรา อยากมากๆนะแล้วมันไม่ได้มานะมันหาทางจะได้ผิดศีลผิดธรรมมันก็ทำได้ ถ้าเรารู้ทันใจของเรานะ ความอยากอะไรเกิดขึ้นที่ใจรู้ทัน ความโกรธเกิดขึ้นที่ใจรู้ทันนะความอยากเราก็รู้จักความโกรธเราก็รู้จัก ใครรู้จักฟุ้งซ่านบ้าง ใครเคยฟุ้งซ่านบ้าง โอ้เยอะเลยนะ ดีนะ ที่มองเห็น คนจะภาวนาได้ดีต้องซื่อตรง ต้องซื่อตรงกับตัวเองนะจิตใจของเรามีกิเลสก็ต้องรู้ทันว่ามีกิเลส ถ้าเราอยากภาวนาให้ดีอย่ามาแขวนป้ายว่าฉันดีอยู่แล้ว ไม่มีจริงหรอกถ้าดีจริงต้องไม่ทุกข์ถ้ายังทุกข์อยู่แสดงว่ายังไม่ดีจริง งั้นกิเลสแต่ละอย่างแต่ละอย่างพวกเรารู้จักอยู่แล้ว ราคะพวกเราก็รู้จักโทสะพวกเราก็รู้จัก ฟุ้งซ่านเราก็รู้จักหดหู่รู้จักไหมหดหู่ ก็รู้จักอีกใช่ไหมอิจฉาเป็นไหมอิจฉา กลัวเป็นไหม กังวลเป็นไหม วันหนึ่งกังวลหลายทีไหมแต่ละคนรู้สึกไหม อยากมาฟังหลวงพ่อปราโมทย์เทศกังวลว่าจะมาไม่ทัน พอมาทันแล้วกังวลกลัวจะกลับบ้านช้า โอ้มันหาเรื่องกังวลได้ตลอดเลยนะ กิเลสทุกชนิดนะพวกเรารู้จักอยู่แล้ว ไม่ยากหรอกที่เราจะรู้ หลวงปู่ดูลถึงบอกว่าการปฏิบัติไม่ยากมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ กิเลสนั้นเรารู้จักราคะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหดหู่ดีใจเสียใจเรารู้จักหมด แต่เราละเลยที่จะรู้ต่อไปนี้เราไม่ละเลย กิเลสอะไรเกิดขึ้นที่จิตเราคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันอย่าไปห้ามมัน ถ้าเมื่อไหร่กิเลสเกิดแล้วเราไม่รู้ทันจิตมันจะตกไปสู่ความสุดโต่งไปข้างตามใจกิเลส ตามใจกิเลสนะเป็นความสุดโต่งไปข้างตามใจกิเลสชื่อเพราะๆนะชื่อกามสุขาริกานุโยค จะฟุ้งไปในกามนะฟุ้งไปในรูปฟุ้งไปในเสียงฟุ้งไปในกลิ่นฟุ้งไปในรสฟุ้งไปในสัมผัส ฟุ้งไปชอบใจฟุ้งไปไม่ชอบใจ กามปฏิฆะ ก็เกิดราคะโทสะเกิดขึ้นตรงที่จิตหนีไปฟุ้งไปนั่นเอง เราอย่าไปห้ามมันนะแค่จิตฟุ้งซ่านเราคอยรู้ ถ้าจิตฟุ้งไปหนีไปเนี่ยเรียกว่าหย่อนเกินไป ถ้าเรากลัวว่าจิตจะฟุ้งแล้วเราจ้องเอาไว้ไม่ให้คลาดสายตาเรียกว่าตึงเกินไป ถ้าเราจ้องเมื่อไหร่นะมันจะอึดอัดขึ้นที่ใจ ใครเคยภาวนาแล้วรู้สึกอึดอัดบ้างมีไหม แน่นอนเลยบางคนเห็นหน้าก็รู้นะยังไม่หายอึดอัดเลย ขนาดเริ่มภาวนาอย่างนี้ อย่างนี้นะเพ่งเอาไว้เฉยๆบังคับมันอยู่ กลัวจิตจะหลงไปกลัวจิตจะหนีไปกลัวกิเลสจะเกิดกลัวกลัวกลัวทั้งหลายเนี่ยโทสะทั้งนั้นเลยนะ พอเรากลัวมากๆเราก็ไปคอยจ้องเอาไว้ดูไม่ให้คลาดสายตา การดูจิตไม่ใช่ดูไม่ให้คลาดสายตานะ เราให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานไปตามธรรมชาติตามองเห็นรูปจิตเราหวั่นไหวยินดียินร้ายเรารู้ทันอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ ไม่ใช่ไปเพ่งจิตให้นิ่งๆห้ามมีความรู้สึก ห้ามมีความรู้สึกนี้ตึงเกินไป ถ้าความรู้สึกเกิดแล้วยังไม่รู้เนี่ยเรียกว่าหย่อนเกินไป เราอย่าให้จิตของเราสุดโต่งไปสองฝั่ง ข้างตึงเกินไปข้างหย่อนเกินไปเราคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้กิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้อย่าไปรอดูว่าเมื่อไหร่กิเลสจะเกิดถ้ารอดูจะตึงเกินไป ถ้าดูแล้วก็อยากให้กิเลสหายไปนะจ้องอยากทำลายกิเลสอันนี้ก็ตึงเกินไปอีก ถ้าเผลอไม่รู้ทันกิเลสที่เกิดขึ้นอันนี้หย่อนเกินไป เราอยากให้จิตเราสุดโต่งไปสองฝั่งนี้ เอาแค่ว่ากิเลสเกิดแล้วรู้กิเลสเกิดแล้วรู้คือแค่นี้พอละ ถ้าเรากิเลสเกิดแล้วเรารู้ทันกิเลสจะครอบงำจิตไม่ได้ ถ้ากิเลสครอบงำจิตไม่ได้ศีลอัตโนมัติจะเกิดขึ้น คนที่เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อนะนับจำนวนไม่ถ้วนหรอกกี่หมื่นกี่แสนคนไม่รู้นะมีทั่วโลกเลย หลายคนมารายงานนะจำนวนมากนับไม่ถูกเหมือนกัน บอกว่าแต่ก่อนถือศีลยาก เดี๋ยวนี้ถือศีลง่าย เพราะอะไรแต่ก่อนเนี่ยเรารักษาศีล ที่ปากที่มือที่เท้าอะไร คอยควบคุมตัวเองคอยบังคับตัวเองไม่ให้ทำผิดศีลอยากด่าแล้ว คงไม่ถูกปากแน่นๆไม่ด่าเขาอยากต่อยนะนะเก็บมือไว้ไม่ต่อยเขาใจมันอึดอัดนะ ถ้ามาหัดภาวนามาหัดดูจิตดูใจตัวเองกิเลสเกิดมาเรารู้ทันนะ กิเลสจะดับไปเอง ทันทีที่สติเกิดกิเลสจะดับนี่เป็นกฎของธรรมะนะกฎของธรรมชาติธรรมดาเลยเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้น ไม่มีสติเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลส เพราะถ้ากิเลสเกิดขึ้นเรารู้ทันเรื่องสติมันเกิดกิเลสจะดับไปเอง พอกิเลสดับเนี่ยถึงไม่เจตนารักษาศีลศีลก็มี ศีลอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นศีลในการภาวนาอยากได้มรรคได้ผลจริงๆต้องถึงขั้นศีลอัตโนมัติ เพราะเวลาที่อริยมรรคจะเกิดนะศีลอัตโนมัตินะ สติก็อัตโนมัติสมาธิก็อัตโนมัติปัญญาก็อัตโนมัติประชุมลงที่จิตที่เดียวเอง งั้นถ้าเรายังถือศีลที่มือที่เท้าที่ปากอยู่เนี่ยยังคอยควบคุมคอยบังคับตัวเองศีลพวกนี้กระพร่องกระแพร่งขาดสติเมื่อไหร่นะก็ปากก็ว่าเขาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรามีสติว่องไวกิเลสอะไรเกิดที่จิตรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตรู้ทัน มันจะไม่ว่าใครไม่ด่าใครไม่ตีใครนะไม่ขโมยของใครไม่ไปชู้กับใคร ไม่อยากกินเหล้าเมายา กินทำไมให้ขาดสติธรรมดาก็ไม่มีสติอยู่แล้วกินหนักยิ่งหนักกว่าเก่าอีกนะ สติยิ่งหายากยากอยู่ นี่หัดดูจิตนะหัดดูจิตเบื้องต้นเลยเราจะได้ศีล ไปรู้ทันกิเลสที่เกิดขึ้นที่จิตเราจะได้ศีล หัดดูจิตต่อไปอีก ทำยังไงดูจิตยังไงจะเกิดสมาธิ ดูจิตจะเกิดสมาธิได้ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อภาวนานะ แล้วมาส่งการบ้านมารายงานการปฏิบัติกับหลวงปู่ บอกท่านนะภาวนาอยู่เจ็ดเดือน บอกท่านว่าภาวนาไปแล้วจิตมันเคลิ้มเคลิ้มไปนิดหนึ่งนะ ท่านบอกจิตไม่เข้าสมาธิ ตอนนั้นเราเองภาวนาโง่อยู่ จึงเถียงท่านนะบอกผมไม่ได้เข้าสมาธินะ ไม่ได้หัดนั่งไม่ได้นั่งสมาธิในขณะนั้นไม่ได้รู้พุทโธไม่รู้ลมหายใจหรือรู้จิตอยู่เฉยๆนี่เอง ทำไมหลวงปู่ว่าจิตมันเข้าสมาธิ หลวงปู่บอกว่าถ้าดูจิต สมาธิอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้นถ้าดูเป็นนะ มันจะเกิดสมาธิอัตโนมัติ สิ่งที่ตรงข้ามกับสมาธิคือความฟุ้งซ่านใช่ไหม ความฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปในกามก็ได้นะ ฟุ้งไปในสิ่งที่ไม่พอใจก็ได้ ฟุ้งไปลังเลสงสัยก็ได้ฟุ้งสเปสปะ ฟุ้งไม่รู้ว่าฟุ้งอะไรก็มี สารพัดจะฟุ้งฟุ้งไปแล้วหดหู่ซึมซึมเสื่องเสื่องดูอะไรไม่ออกเลยก็มีจิตไม่ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นความตั้งมั่นกับความฟุ้งซ่านของจิตเนี่ยตรงข้ามกันสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต ถ้าเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่าน แล้วจิตฟุ้งซ่านเวลาจิตฟุ้งซ่านเป็นยังไงจิตจะหลงไป จิตจะไหลไปหลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตออกนอก จิตส่งออกนอกจิตส่งออกนอกส่งทางไหนได้บ้าง ส่งทางตาส่งทางหูส่งทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจส่งออกไปรับอารมณ์ภายนอกนะส่งไปทางตาก็ส่งไปดูเที่ยวดูดูสังเกตไหมดูทีไรก็ดูคนอื่นทุกทีดูสิ่งอื่นทุกทีไม่ดูตัวเองหรอก ส่งไปฟังก็ฟังคนอื่นพูดใช่ไหมฟังตัวเองพูดบ้างไหมไม่ค่อยฟังนะไม่อยากฟังหรอก อยากให้คนอื่นฟังเรานะแต่เราไม่ฟังตัวเอง ส่งไปดมกลิ่นส่งไปลิ้มรสส่งไปรู้สัมผัสที่กายจิตออกนอกจิตไหลออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย ส่งไปคิดไปนึกไปดูไปแต่ไม่ส่งไปทางใจ สังเกตไหมพวกเราส่งทางใจอยู่ทั้งวันนะเดี๋ยวก็คิดไปอดีตเดี๋ยวก็คิดไปอนาคตใช่ไหมเดี๋ยวก็ฟุ้งไปโน่นเดี๋ยวก็ฟุ้งไปนี่เราลืมปัจจุบันจิตเราไม่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน จิตอย่างนี้เราเรียกว่าจิตไม่มีสมาธิ ถ้าเราอยากให้จิตมีสมาธิทำยังไงคอยรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านคอยรู้ทันจิตที่ส่งออกไป ส่งออกไปทางตาส่งไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ส่งทางใจส่งไปคิดไปนึกอะไรนี้คอยรู้ทัน เวลาที่จิตไหลออกไปทางตารู้ทันจิตไหลไปทางหูรู้ทันไม่ยากหรอกที่จะรู้นะ สังเกตไหมเวลาที่เรามองอะไรสักอย่างหนึ่งจิตเราจะไปอยู่กับจุดที่เรามองไปอยู่กับสิ่งที่เรามอง สมมติเราเดินเดินอยู่นะเห็นสาวสวยเดินมาเราไปดูสาวสวยจิตเราจะไปอยู่ที่สาวนึกออกไหมจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอกนะถ้าอยู่กับเนื้อกับตัวมันเห็นเลยมีแต่ถุงหนังเน่าๆใบหนึ่งเดินมามันจะรู้สึกนะ นี่จิตมันชอบออกนอกไหลออกไปตลอด เราไปมีสตินะคอยมีสติ งั้นเราไปรู้ทันเวลาจิตสลับซ้ายสลับขวานะสลับไปทางตาสลับไปทางหู เวลาได้ยินคนเขาคุยกันเราอยากรู้ถ้าเขาพูดดังๆเราไม่ก็อยากฟังนะถ้าเขาพูดซุบซิบซุบซิบซุบซิบอยากฟังใช่ไหมอยากฟังเวลาตั้งใจฟังฝึกที่พระโสต ผัวเมียข้างบ้านเขาซุบซิบอะไรกันวะ ถ้าจะมีทีเด็ดอะไรนี่ฟัง ขณะที่ตั้งใจฟังเขาเราลืมกายลืมใจตัวเองนึกออกไหมจิตมันจะหลงออกนอกไปนะ ขณะที่เราดูเราก็ลืมกายลืมใจตัวเองจิตมันออกนอกไป ขณะที่คิดโน่นคิดนี่เราก็ลืมกายลืมใจ สังเกตไหมเวลาที่เรานั่งคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะเรามีร่างกายเราก็ลืมร่างกายเรามีจิตใจเราก็ลืมจิตใจ เมื่อไหร่จิตหลงไปอยู่ในโลกของความคิดจิตหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปรู้รสนะหลงไปรู้สัมผัสทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้าจิตไหลออกไปหลงไปเนี่ยเรามีกายเราก็ลืมมีใจเราก็ลืมเนี่ยจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สมาธินะถ้าพูดภาษาไทยชาวบ้านชาวบ้านนะก็คือจิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละ จิตของเรามันลืมเนื้อลืมตัวตลอดนะไหลไปออกนอกไปตลอด ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปดมกลิ่นไหลไปลิ้มรสไหลไปรู้สัมผัสทางกายไหลไปคิดนึกอะไรอดีตอนาคตอะไรวุ่นวายไปหมดเลย มันลืมเนื้อลืมตัวลืมกายลืมใจของตัวเอง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นไม่มีสมาธินะ ถ้าจิตที่มีสมาธิจะอยู่กับเนื้อกับตัว งั้นเรามาคอยฝึก ดูจิตยังไง ที่จะให้จิตใจอยู่กับ